จังหวะที่เหยื่อนี่เผลอ นอกจากไปตามป้ายรถเมล์หลายครั้งเนี่ยของกลางนี่หลายรายการนะจะกำลังขยายอยู่นะครับ เอาถามต่อ
ถามแล้ว
ไม่ถามไม่ถามผมพูดต่อนะ
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
ให้เขาถามเลย กูไม่รู้จะพูด
สรุปพฤพฤติกรรมของกลุ่มนี้เวลาก่อเหตุทำอะไรยังไงบ้างฮะ
ก็พฤติการก็จะเอาเอาปืนจี้ผู้เสียหายนะเอาปืนจี้ผู้เสียหายเอาบังคับให้ยอมถ้ายอมดีๆก็จะไม่ทำร้ายถ้าไม่ยอมก็จะทำร้ายนะครับอย่างที่ลาย
มาแล้วครับ
ลายเนี้ยที่กำลังจะมาชี้ตัวเนี่ยน้องเนี่ยผู้หญิงเนี่ยก็ ก็ก็ยอมก็ให้เอาของไป
พี่พี่เอาเอาคนมา
แต่ชี้เลย
ที่อัดวิดีโอ
ชี้ตรงหน้ามันนี่เราไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวนะ
หัวเนี่ยนี่
เอ่ออันนี้เดี๋ยวนะ
มันไม่ใช่เรา
อย่ายื่นอย่ายื่นอย่ายื่นถอยหลัง
เห็นไหมเห็นเห็นน้องไหมเออเอาพอเดี๋ยวน้องเขาจะได้ไป
อัดวิดีโอ
ไม่ต้องไปกลัวมัน